สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ่า คลิปนี้ ผมสิพามาไต่ หอยเชอรี่นะครับ มาหาไต่หอยเชอรี่แล้วก็มาหาแท่งปลาน้ำครับผม มาหาตามล่าหอยเชอรี่ยักษ์นะครับ หอยเชอรี่ยักษ์ อ่า ครับผม ประมาณ เก้าตัวหรือสิบตัวโลนะครับ พอแล้วครับผม เจอแล้ว เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ นี่ครับกำลัง ฟิชเจอริงกันอยู่ครับ โอ้โห รุ่นใหญ่ครับผม ใหญ่มากครับ แต่รุ่นนี้ใส่ ยังไงก็ดีอีกได้นะครับ ตามล่ากันต่อไปครับผม อ่า นี่ประมาณจะ แปดสิบเก้าตัวโลนะครับ อยากได้ประมาณตัวละขีดนะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งครับ ครับผม ตัวหนึ่ง อันนี้ใจตักเอาครับ เนื้อดำนะครับ ตัวทอง อ่า มีออเดอร์นะครับเลยออกมาไต่นะครับ เพิ่นอยากได้ หอยเชอรี่ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่ๆ เก้าตัวโลสิบตัวโลนะครับ จัดให้เพิ่นครับผมมันจะไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ เพิ่นกำลังจะเลี้ยงนะครับ มาไต่ไปให้เพิ่นนะครับ ใส่มาหาแท่งปลาน้ำครับผม หาเทีย พ่อได้กินนะครับปลาอาจจะได้นะครับ ไต่รุ่นน้องครับ จากสิมีบ่บุดอก เก่าตัวโลสิบตัวโลนะครับ แต่ก็เคยได้อยู่ครับอยู่แถวนี้ ก็เลยลองมาหาให้เพิ่นเบิ่งนะครับ เป็น ปลาบัวนะครับ ปลาบัว หนึ่งตัวครับ แต่ว่าตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กไปหน่อยครับ นี่ตัวหนึ่งครับตัวใหญ่ครับ โอ้ยงูครับ เลื่อยผ่านหนาไปนะครับ ตกใจเหมือนครับผม <laughs> ไปทางไปทางมัน นี่ครับ ตกใจนึกว่ามันงูเห่า โอเคนะครับลองดู ใส่นี่เบิ้งนะครับ ใหญ่บอนะครับ พ่อรุ่นอยู่ครับ พอได้อยู่นะครับ ลองเบิ้งครับ ยังกลับไปสั่งอยู่บาทนะครับ โอเคเก็บก่อนครับ โอ้ตกใจงูเมื่อกี้นะครับ ไปไหนล่ะ ไปไปไปทางไปทางมัน ข่อยก็หากินเจ้าก็หากิน ไปแล้วครับ ไปแล้ว น้ำสีเล็กๆเนื้อจักหน่อยนะครับ ซับปลาแท่งปลาก็ยากนะครับ มันอยู่ลึก เจอแล้วครับเจอแล้ว ไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับผม โอ้ใหญ่มากครับ เพียครับ โอ้ แบบนี้ถึงแน่นอนครับ เก้าตัวโลสิบตัวโลยังไงก็ถึงครับใหญ่มาก นี่ครับผม หาอีก ครับ เจ็ดแปดตัวก็น่าจะได้แล้วนะครับไซส์นี่นะครับ ใหญ่มากๆครับผมโอ้ ยอด ลาบเพื่อที่แสบนะครับ ท่านพ่อไส้นี่นะครับ เขาเอ่นว่าไส้นางฟ้าครับ ไส้นางฟ้านะครับใหญ่ขนาดนี้นะครับผม หกเจ็ดตัว ลาบอิ่มนะครับใส่นี่ ถือว่าใหญ่นะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับผม อีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้ ว้าวใหญ่อยู่ครับ ใหญ่อยู่แต่แพ้ตัวเมื่อกี้นะครับ เชอรี่นะครับ ขันพ่อหน่วยสีทองอุ้ยคุณตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งครับผม กำลังไต่งมๆอยู่ครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตักเอาก่อน ตักก่อนตักก่อนครับมันอยู่ไกล โอเค เดี๋ยวเบิ่งกันครับ จกเอาก่อน นี่ครับ นี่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 ครับผม ใสนางฟ้านะครับ โอ้ตัวใหญ่มากครับผม ใหญ่มากนะครับ โอเค ลุ้นกันต่อครับ ปลาเพิ่งได้จักตัวครับผม แท่งปลากับน้ำลึกนะครับแท่งบ่ได้ครับผม ครับ ตัวเล็กครับผม ตัวเล็กก็เอาไปต้มกินกับตับกหุ่งนะครับ ยอดครับสุดยอด โอ้หน่วยใหญ่มากครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับผม อ้าว มีเชอรี่สีทองพร้อมครับ เนื้อทองนะครับ กำลัง ผสมพันธุ์กันนะครับตักได้ สุดยอดครับ ใส่นี่ เก้าตัวโลสิบตัวโลได้ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะ เดี๋ยวรอไปลุ้นกันอยู่บ้านอีกเทื่อนึงนะครับผมเพราะว่า ถ่ายวิดีโอไปนำมันช้านะครับ ต้องรีบเก็บนะครับฝนก็จะตกแล้วนะครับทั้งย่านอ่าโทรศัพท์ตกน้ำนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันตอนกลับถึงบ้านนะครับ ว่าจะได้เก้าตัวโลสิบตัวโลบ่นะครับผม โอเคครับ อ่าครับ กลับถึงบ้านแล้วนะครับ ได้หลายอยู่ครับ แต่ว่า ใส่นางฟ้าที่ เพิ่นให้หานะครับ เก้าตัวโลสิบตัวโลนะครับ จะมีบ่นะครับผมมาลุ้นกันครับ ได้หลายอยู่ครับได้หลายอยู่ เรียบร้อยนะครับ ได้หลายอยู่ครับเดี๋ยวมาเลือกหน่วยกันเลยครับ มาเลือกดูครับ ว่าจะได้ ตามเป้าหมายนะบ่นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปครับ ลองเบิ่งครับผม ถึงบ่ สิบหน่วยนะครับ นี่ โล โลสามขีดนะครับ เอาออกหน่วยหนึ่ง เอาออกหน่วยหนึ่งนะครับ โลสองขีด เอาออกสอง เอาออกสามหน่วย เหลือหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด นี่ครับ เจ็ดหน่วยโลหนึ่งนะครับ โอเคแจ๋วครับผม ตามเป้าหมายครับอื่นส่งลูกค้าครับผม โอเคครับ เก็บหอยกันครับโอ้ สุดยอดสุดยอด เรือใหญ่นี่ก็เหลืออีกหลายอยู่ครับ ได้ปลาสองตัวนะครับ ปลาสองตัว ปลา ไทย กับปลาอย่างนี้ ปลาสลิดบ่ครับอันนี้ก็จะเอาไป ซับๆแล้วก็ลงบ่อปลาไหลนะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องบ่าวคิงพาจ๊วดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ